พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเช่าทรัพย์นะครับผมเช่าละเช่าทรัพย์คืออะไรครับ อ่าครับผมเช่าทรัพย์คือการเช่ารถยนต์นะครับเช่าทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินหมายถึงทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์นะครับผมถามว่า เราถามว่านะครับผมว่าทรัพย์สินนะครับผมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับผมเช่นให้ยืมบ้านให้ยืมคอนโดนะครับผมสามารถยืมได้ไหมอ่าตามกฎหมายนะครับผมสามารถให้ยืมได้นะครับผมเพราะกฎหมาย อ่าตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่หกร้อยสี่สิบสามนะครับผมอ่าไม่ได้ห้ามไว้นะครับผมว่าสามารถให้ยืมอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติในทางสังคมไม่มีใครให้ยืมกันนะครับสังอสังหาริมทรัพย์ครับผมใครจะให้ยืมบ้านนะครับใครจะให้ยืมคอนโดนะครับผมแต่ผมก็ไม่ไม่เคยเห็นมานะครับผมแต่เรามาดูตามประมวลกฎหมายอ่า แพ่งพาณิชย์นะครับมาตราหกร้อยสี่สิบสามนะครับผมวางหลักกฎหมายไว้ไว้ดังนี้นะครับผมทรัพย์สินนะครับซึ่งยืมนั้นนะครับผมถ้าผู้ยืมนะครับเอาไปใช้อย่างอื่นนอกอันเป็นปกติแก่ทรัพย์นั้นนะครับผมหรือนอกเหนือจากอัน ปรากฏในสัญญาก็ดีหรือเอาไปให้ บุคคลอื่นใช้สอยก็ดีหรือเอาไว้นานเกินกว่าที่ จะไว้ก็ดีท่านว่าผู้ยืมจะต้องรับผิดชอบในเหตุทรัพย์สินนั้น สูญหายนะครับบุบสลายไปอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยเว้นแต่จะพิสูจน์ว่าอย่างไรทรัพย์นั้นก็คงต้องสูญหายหรือบุบสลายนะครับผม แต่เราจะเห็นดังกล่าวนะครับตามมาตราหกร้อยสี่สิบนะครับอันว่ายืมคงรูปนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ยืมนะครับ ให้บุคคลคนหนึ่งใช้สอยทรัพย์สินได้เปล่านะครับแล้ว ผู้ยืมตกลงนะครับว่าจะคืนทรัพย์สินนั้นเมื่อใช้สอยนั้นเสร็จนะครับผมจากกฎหมายยืมคงรูปนะครับผมผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธอธิบายเรื่องนี้นะครับ เป็นการยืมที่สามารถคืนแล้วต้องคืนในสภาพดีครับผมคืนในสภาพดีก็หมายความว่ายืมไปอย่างไรก็คืนอย่างนั้นเช่นยืมเพื่อนๆนะครับผมยืมรถเก๋ง นะครับผมยืมรถเก๋งของท่านนะครับผมเอาไปใช้สอยนะครับผม เอาไปใช้สอยขับนะครับผมอ่าตอนที่ออกไปนะครับผมเป็นสีแดงนะครับผมตอนกลับคืนมาก็ต้องเป็นสีแดงครับยืมโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ายี่ห้อโนเกียครับผม อ่า ตอนเอาคืนมาก็ต้องเป็นยี่ห้อโนเกียครับจะเป็น iPhone เป็นอย่างอื่นนะไม่ได้ครับผมเป็นการยืมคงรูปนะครับผม ถ้าหากสมมติว่ายืมโทรศัพท์ไปนะครับผมแล้วโทรศัพท์เกิดการสูญหายหรือว่าเสียหายนะครับผมหรือมันจะบิ่นไปหน่อยเกิดจากการบุบสลาย ตามมาตราหกสี่สามนะครับผมจึงกำหนดให้ผู้ยืมนะครับต้องรับผิดชอบครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมท่านนะครับผมสามารถนำกฎหมายดังกล่าวไปปรับใช้ในการยืมของลูกเช่นเพื่อนยืมของเราต่างๆครับผม ยืมไปอย่างไรต้องส่งคืนอย่างนั้นนะครับผมเป็นหลักกฎหมายของผู้ให้ยืมและผู้ยืมนะครับผม จากข้อมูลดังกล่าวท่านสามารถนะครับผมนำความรู้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผมเพราะจนปัจจุบันนี้ครับมีการยืมทรัพย์สินกันนอกจากยืมเงินแล้วครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับ นะครับ กล่าวท่านว่านะครับหากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์สิงห์นวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ